ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ต้นทางสุไหงโกลกนะครับปลายทางกรุงเทพนะฮะกำลังแข่งกับรถบรรทุกหินนะครับดูนะครับว่าใครจะแซงแล้วใครจะชนะนะครับ แซงได้แล้วนะครับสำหรับรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีมากๆนะครับแซงรถบรรทุกหินแบบว่าไม่ทิ้งฝุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปนะครับรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะฮะจะจอดรับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟนครปฐมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ หนอมไหนชาแนลนะครับทางช่อง